สนับสนุนโดย โอ อาร์ เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน มีรายงานว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้โพสต์ภาพจดหมายเชิญพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมร่วมประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ พลจัตวาบุญเองพิเศษรองผู้อำนวยการฝ่ายวิเทศสัมพันธ์สำนักงานผู้ช่วยทูตทหารสถานเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำราชอาณาจักรไทย ส่งจดหมายถึงพันเอกกรวรานนท์กลั่นพรหมสุวรรณผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญ ระบุว่าข้าพเจ้าขอแสดงความชื่นชมยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติที่จะแจ้งให้ท่านทราบว่าหนังสือเชิญจากพลเอกเตียเซยฮารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาถึงพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อเข้าร่วมการประชุมสมัยวิสามัญของคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งหากสำนักงานอันทรงเกียรติสามารถส่งจดหมายฉบับนี้ไปยังจุดหมายปลายทางได้โดยเร็วที่สุด ต่อมาพลเอกณัฐพลส่งจดหมายตอบรับคำเชิญระบุถึงพลเอกเตียเซยฮาว่าจากกรณีหนังสือลงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในนามของกระทรวงกลาโหมราชอาณาจักรไทย ข้าพเจ้าขอแสดงความขอบคุณสำหรับคำเชิญที่ส่งถึงข้าพเจ้าและคณะผู้แทนไทยในการประชุมสมัยพิเศษของการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ในวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ กรุงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชา ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมการประชุม GBC ซึ่งจะเปิดโอกาสให้เราได้ร่วมกันพิจารณาหาแนวทางในการลดความตึงเครียดและแก้ไขปัญหาความมั่นคงชายแดนสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นร่วมกันของเราในการสร้างสันติภาพเสถียรภาพความเคารพซึ่งกันและกันและการมีเพื่อนบ้านที่ดีซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ที่ไม่เพียงแต่ต่อความปลอดภัยและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนเท่านั้นแต่ยังช่วยหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณแห่งภูมิภาคอาเซียนโดยรวมอีกด้วย อย่างไรก็ตามด้วยสถานการณ์อันละเอียดอ่อนในทั้งสองประเทศข้าพเจ้าจึงอยากให้มีการจัดการประชุมขึ้นที่ประเทศมาเลเซียแม้จะเป็นที่ทราบกันดีว่าโดยปกติแล้วการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมทวิภาคีจะดำเนินการแบบหมุนเวียนและล่าสุดประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมครั้งนี้แต่การประชุมที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้เป็นการประชุมที่มีลักษณะพิเศษดังนั้นข้าพเจ้าจึงเชื่อว่าการจัดการประชุมในสถานที่ที่เป็นกลางน่าจะเป็นการเหมาะสมประเทศไทยได้แจ้งเรื่องนี้กับมาเลเซียแล้วและทราบว่ามาเลเซียพร้อมที่จะจัดสถานที่สำหรับการเจรจาครั้งสำคัญนี้ นอกจากนี้เมื่อพิจารณาจากจำนวนและความร้ายแรงของปัญหาที่ต้องพิจารณาข้าพเจ้าเชื่อว่าการประชุมหนึ่งวันตามที่เสนอไว้ในตอนแรกอาจไม่เพียงพอต่อการหารืออย่างครอบคลุมดังนั้นจึงเสนอให้จัดการประชุมในช่วงวันที่ สี่ถึงเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกำหนดการเบื้องต้น สี่ถึงหก สิงหาคมการประชุมเลขาธิการ เจ็ด สิงหาคมการประชุมพิเศษของ GBC ข้าพเจ้าหวังว่าท่านจะพิจารณาข้อเสนอเหล่านี้ด้วยความเต็มใจและยังคงมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์และมองไปข้างหน้าเพื่อผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จของการประชุม